แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม ของแต่ละอย่างโคตรถูกคือแบบ ถูกเกินคือแบบ เกือบดูดิซื้อแค่ร้อยเดียวก็สามารถซื้อชุดนี้ได้แล้วคุณผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้ผู้ชม วันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่มานั่นคือร้านค้าแห่งความมืดนะครับผู้ชมครับผมก็ไม่ได้ทำมาตอนกลางคืนนะต้องขออภัยด้วยจริงๆก็คือมาทำย้อนหลังตอนเช้าผู้ชม ซึ่งกิจกรรมผู้ชมครับไม่รู้อยู่ไหนผู้ชมไม่เข้าหน้ากิจกรรมเลยตัวนี้เป็นตัวสาขาสองนะครับผู้ชมเมื่อคืนผมสุ่มแล้ว มันได้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยผู้ชมครับแต่ว่าไม่รู้ตัวหลักสุ่มได้เท่าไหร่นะผมก็จะพาไปสุ่มกิจกรรมกันผู้ชม จริงๆมีหลายช่องลงแล้วล่ะตอนนั้นพี่ก็นะเจ็ดโมงผู้ชมวันนี้เป็นครั้งแรกที่มาทำคลิปตอนเช้าผู้ชมปกติทำตอนเที่ยงคืนนะครับ นี่ต้องออกเกมเข้ามาก่อนนี่ครับผู้ชมร้านค้าความมืดก็จะเป็นประมาณนี้ผู้ชมครับก็คือกิจกรรมนะผู้ชมเริ่มแต่วันที่สามถึงวันที่เก้านะครับร้านค้าความมืดตอนตำนานมือปราบ พยศนะผู้ชมครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันว่าจะลดเท่าไหร่ผู้ชมครับ นี่ผู้ชมครับก็คือเราจะมาลุ้นสิทธิ์ตรงนี้นะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ตัวสาขาสองผมได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยผู้ชมอีก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบ ไม่รู้ตัวนี้ได้เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ตัวหลักจะได้น้อยผู้ชม กดไปแล้วกดหยุดด้วยผู้ชมครับจังหวะนี้อืม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ใช่เหรอผู้ชมครับทำไม คือแบบ ผู้ชมดูดิ คือแบบนี้ตัวหลักนะผู้ชมครับตัวหลักอะลดโคตร โคตรแพงครับผู้ชม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบ เกิน ลดอะไรขนาดนี้โอ้โหผู้ชมคือแบบ ลดแพงมากผู้ชมครับตัวหลักดูดิลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่เหรอผู้ชม ลดแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมครับดูนี่คือตัวหลักผมผู้ชมครับคือแบบ กิจกรรมก็คือจะอยู่เจ็ดวันผู้ชมครับถ้าเราสุ่มได้ส่วนลดเยอะเราก็จะซื้อของได้ราคาถูกขึ้นยิ่งเราสุ่มได้ลดเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งซื้อถูกกว่านั้นผู้ชมครับแต่คือลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางทีเจมก็ทำเกินไปนะผู้ชมครับจริงๆแล้วก็ ถ้าซื้อผู้ชมก็มีชุดใหม่ผู้ชมเมื่อเราซื้อของผู้ชมถ้าใครอยากได้ชุดนี้ต้องซื้อของในร้านนะผู้ชมมาให้เงินจำนวนเงินที่ซื้อผู้ชมครับต้องถึงเจ็ดร้อยเพชรก่อนนะผู้ชมครับถึงจะสามารถซื้อชุดนี้ได้ผู้ชมครับชื่อชุดผู้หญิงผู้ชมเป็นชุดคาวบอยนะครับผู้ชมครับก็จะเป็นชุดนี้นะ ผ้าพันคอสีแดงผู้ชมครับก็สวยงามผู้ชมครับเป็นชุดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาผู้ชมครับก็เกิดแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ชุดผู้ชายก็กดสลับผู้ชมครับเสียสิบเพชร ไปสลับซื้อชุดผู้ชายได้นะผู้ชมครับของในนี้ก็จะมีมากมายมีแบบเปลี่ยนชื่อมีตัวละครมี ชุดเอ้ยนี่ชุดซามูไรหญิงนี่ว่ะคุณผู้ชมครับนี่ ชุดเทควันโดหญิงคือชุดผู้ชายจะเป็นชุดที่ว่าคือต้องแข่งกันใช้เพชรใช่ป่ะถึงจะได้คุณผู้ชมส่วนชุดผู้หญิงก็คือสามารถซื้อได้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่กับว่าถ้าเกิดน้องมาซื้อกิจกรรมนี้คุณผู้ชม ส่วนลดสามารถใช้ได้ในกิจกรรมอื่นด้วยก็คือกิจกรรมสายเปย์เองคุณผู้ชมครับก็โอ้วันนี้ได้เสื้อปีกนกคุณผู้ชมครับ ก็คือส่วนลดสามารถมาใช้ในกิจกรรมสายเปย์ได้คุณผู้ชมครับ ผมลุ้นมากคุณผู้ชมว่าบอสตัวสุดท้ายผมจะต่อยตายปะเนี่ยคุณผู้ชม สังหารศัตรูในโหมดใดก็ได้ เดี๋ยวผมไปสังหารศัตรูในโหมดใดก็ได้ทีหนึ่งแล้วผมมาต่อยบอสดูดีกว่าคุณผู้ชมครับว่าผมจะต่อยล้มไหมแต่คือมีโอกาสมากที่ว่าจะต่อยไม่ล้มคุณผู้ชมเพราะว่า เกมชอบกวนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ว่าเดี๋ยวผมไปจัดการศัตรูก่อนเดี๋ยวนึง เกมผู้ชมครับผมก็ไปทำการเล่นมาหนึ่งตาคุณผู้ชมครับเพื่อจะมาเอานี่คุณผู้ชม มาสีแดงเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะต่อยบอสได้ไหม ท่านผู้ชมเคยโดนบอสสวนทีนึงแล้วคือแบบตายไหมคุณผู้ชมครับคือแบบมันสวนทีละสี่สิบห้าสิบอ่ะผมงงเลยคุณผู้ชม จังหวะนี้นี่เรียบร้อยคุณผู้ชมโอเคผมฆ่าบอสได้ นี่ได้แล้วคุณผู้ชมครับชุดผู้หญิงนี่โอเคจบ มีบอสไหมต่อยเล่นหนึ่งคุณผู้ชมครับก็ต่อยไปอันนี้ต่อยเล่นแล้วคุณผู้ชม อืมโดนสี่สิบห้าสิบเอ้ยโดนยี่สิบสี่คุณผู้ชม โอ้ยี่สิบสี่สองหมัดเลย เฮ้ย สามหมัดติด เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมต่อยสองหมัดสวน มันบั๊กเลยนะผมกดสองที เฮ้ยนี่คุณผู้ชม What the fuck มันจะตายอยู่มันต่อยหมัดเดียวผมแตกคุณผู้ชมว่าโอ้โหเซ็งเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวสาขาสองคุณผู้ชมก็คือแบบถ้าเป็นตัวหลักอ่ะส่วนใหญ่อ่ะคือมันได้ส่วนลดน้อยมากคุณผู้ชมนี่คือตัวหลักอ่ะ ได้โคตรน้อยเลยส่วนลดคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมได้ส่วนลดเท่าไหร่ครับสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวหลักผมได้สี่สิบห้าคือแบบแล้วผมจะซื้ออะไรล่ะครับคุณผู้ชมคือบอกเลยว่า โคตรแพงส่วนลดอ่ะแต่ตัวสาขาสองผมได้โคตรถูกคุณผู้ชมจริงๆเดี๋ยวผมพาไปดูตัวสาขาสองนะครับก็ไปลืมล็อกเอาท์ ล็อกเอาท์ก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูตัวสาขาสองคุณผู้ชมครับเอาแล้วคุณผู้ชมนี่ก็คือตัวสาขาสองคุณผู้ชมดูนะนี่คือตัวสาขาสองผมผู้ชม ลด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเกิน คือแบบ ดูดิ ลด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม ของแต่ละอย่างโคตรถูกคือแบบ ถูกเกินคือแบบ เกือบดูดิซื้อแค่ร้อยเดียวก็สามารถซื้อชุดนี้ได้แล้วคุณผู้ชม โอ้โหแบบโอ้โห ไม่ต้องห่วงผู้ชมครับผมเติมเพชรไว้ซื้อสาขาสองแน่นอนผู้ชมเพราะสาขาหนึ่งผมก็ไม่ซื้ออะ ซื้อไปก็แบบ มีแต่ของแพงผู้ชมซื้อสาขาสองแล้วมาซื้อของนี่ละเจ็ดเพชรแปดเพชรโอ้โหแบบ เสียดายมากผู้ชมครับคือ โอ้โห โคตรถูกกับสาขาสอง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมครับ ตัวที่เล่นบ่อยๆเนี่ยผู้ชมครับมันจะไม่ค่อยได้รวมส่วนลดเยอะๆแต่ตัวที่ว่าเป็นตัวไก่หรือตัวที่เราไม่ค่อยเล่นอ่ะเขาจะให้ส่วนลดเยอะผู้ชมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่เป็นอย่างนี้ตลอดผู้ชมกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดอ่ะถ้าใครที่เป็นสายเติมจะไม่ได้ส่วนลดเยอะผู้ชมจะได้ส่วนลดโคตรน้อย แต่ใครที่เป็นสายฟรีอ่ะ ส่วนลดที่ได้โคตรเยอะผู้ชม เป็นเรื่องปกปกติไปเลยผู้ชมครับผมก็เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างนี้ผู้ชมครับก็ อย่างที่เห็นถามว่าบัตรสิทธิ์ขั้นสูงสามารถซื้อเก็บไว้ได้ไหม อันนี้ผม ไม่แน่ใจผู้ชมว่าร้านค้าแห่งความมืดซื้อแล้วมันจะเก็บเข้าตัวหรือว่ามันจะเปิดเลยแต่คิดว่าน่าจะเก็บไว้ได้ผู้ชมสำหรับบัตรสิทธิ์ขั้นสูงผู้ชมสำหรับใครที่ไม่เล่นขั้นซีซั่นนี้อาจจะไปเล่นซีซั่นหน้าได้นะผู้ชมครับ คิดว่าน่าจะซื้อเก็บไว้ได้เนอะก็ตามนี้ผู้ชมครับคือสาขาหนึ่ง ได้น้อยแต่สาขาสองได้โคตรถูก ถ้าเติมจริงผมก็คงมาเติมสาขาสองผู้ชมเพื่อซื้อไว้ผู้ชมครับเพราะว่า ชุดก็ไม่แพงมากผู้ชมครับแค่ สามร้อยเพชรก็ได้ชุดนี้แล้วเพราะว่าซื้ออะไรก็ได้ให้ได้ร้อยหนึ่งแล้วก็มาซื้อชุดนี้อีกสองอีกร้อยเก้าสิบสี่เพชรนะครับผู้ชม ก็ท่านผู้ชมได้ส่วนลดเท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปหน่อยผู้ชมครับผมอยากรู้คอมเมนต์ของทุกคนว่าทุกคน ได้ส่วนลดแพงเหมือนผมไหม ทุกคนได้ส่วนลด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนผมไหม <laughs> ได้แต่ก็ไม่ได้ซื้อผู้ชมโอ้เสียดาย โอ้ทำไมไม่เป็นสาขาหนึ่งอ่ะผมเซ็งมากผู้ชมครับ จริงๆนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ผู้ชมครับส่วนสาขาสองนี่ก็ เตรียมต่อยบอสเหมือนกันผู้ชมครับแต่เหลือตัวเดียวเหมือนกันผมรอเอาหมัดวันนี้ผู้ชมแล้วเลือดผมเหลือสี่ห้าคือ ถ้าผมต่อยหมัดนี้แล้วคือแบบขึ้นไม่ถึงเจ็ดสิบสามผู้ชมแล้วมันสวนมาแรงกว่า แรงกว่าสี่ห้านี่คือผมตายแน่นอนนะผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าผมจะสามารถล้มเขาได้ไหมผู้ชมครับก็ว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ ลงช้าหน่อยต้องขออภัยผู้ชมครับพอดีว่า เมื่อคืนง่วงจริง <laughs> หลังจาก stream แล้วก็ดูหนังดูอะไรนิดหน่อยผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ผู้ชม ไปละบ๊ายบาย